ขอบคุณความทุกข์ทั้งหลายที่มาสั่งมาสอนให้วันนี้ชีวิตยังมีอยู่เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ความดับแห่งทุกข์ก็ย่อมมีแน่นอนมนทางที่จะดับทุก์นั้นมีเล้วพระพุทธเจ้าตัดไปอาริยมรมีองแปดออกมาเป็นรูปสินสมาธิปัญญาจากแปดย่อลงมาสามส่วนคารวะฐาน,านสิน ภาวนาญาโยมเริ่มต้นโดยการทำการคือสิงตัวแรกก็มาถึงห่วงน้ําใหญ่ในอริยธรรมคือภาวนาส่วนพระเริ่มต้นโดยสิ้ก็มาสู่สมาธิป,ปัญญาสมาธิกับปัญญานั้นคือตัวภาวนาสรุปแ,แล้วทั้งเราส่วนที่เป็นพระและเป็นชาวบ้านมาบรรจบพบกันที่ภาวนา ถ้าสมาธิก็คือสมถภาวนาะถ้าปัญญาก็คือวิปัสนาภาวนาเพราะนั้นคำว่าภาวนาะอันเดียวมันมันรวบทั้งสมถะและวิปนะัสนาคือรวบทั้งสมาธิและปัญญาโยมเริ่มต้นโดยการให้ทานการให้ทานนั้นก็คือขัดวางของหนักมันแบกแบกหลายก็เลยขัดว่างไม่ได้ก็จกจกเทระเล็กเทระน้อยพ่อแม่้นเบา แต่วันมาจำสิ่งททานมากทานลูกไว้บ้านทานหลานไว้บานทานคัวทานเมียทานรายได้รายเสียแต่พระสงฆ์ของเจ้าเนี่ยเริ่มต้นโดยสิ่งพอพันธทานหลายทานได้สมเนี่ยมีเมียกับทานเมียมีลูกทานลูกทานเม่ดมาสมัครเป็นคนทุกนุ่งผ้าตามพื้นยังมาสอบใอหอหาขอทานกิน